ปลาลูกเบ้เป็นแหล่งรายได้ในชุมชน ช่วงที่จับปลาได้เยอะก็สามารถนำปลามาแปรรูปโดยการตากแห้ง ซึ่งมีข้อจำกัดต้องอาศัยแสงแดดจากธรรมชาติ หลังจากที่นักเรียนได้เรียนรายวิชาโครงงานอาชีพ ก็ได้นำปัญหามาปรึกษาคุณครู เริ่มหาวิธีการแปรรูปอาหารจากปลาลูกเบ้
โครงการพัฒนาทักษะอาชีพของผู้เรียนระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ผ่านกระบวนการเรียนรู้ STEAM BCG ริเริ่มโดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ซึ่งเป็นโครงการนำร่องบูรณาการองค์ความรู้ STEAM ศึกษา และนโยบาย BCG โมเดลเพื่อพัฒนาครูในโรงเรียนพื้นที่ตัวอย่าง 6 จังหวัดทั่วประเทศ และครอบคลุมความแตกต่างหลากหลายทุกมิติทางด้านวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ ภูมิศาสตร์ และวัฒนธรรม เพื่อเป็นตัวแบบให้ครูจัดการเรียนการสอนโครงงานอาชีพ ที่ตอบสนองต่อทักษะและความถนัดของผู้เรียน และโจทย์ปัญหาตามความต้องการของชุมชน ซึ่งจะนำไปสู่การฝึกทักษะการคิดวิเคราะห์ และการสืบค้นข้อมูล เพื่อแก้ไขปัญหา และต่อยอดไปสู่ความถนัดทางอาชีพของผู้เรียนในอนาคตค่ะในชุมชนรอบโรงเรียนมีแหล่งน้ำธรรมชาติที่อุดมไปด้วยปลาขนาดเล็กที่เรียกว่าปลาลูกเบ้แต่คนในชุมชนไม่ค่อยให้ความสนใจ นอกจากการนำมันมาทอดและรับประทานเป็นครั้งคราว นักเรียนในคลิปนี้กับคุณครูจึงคิดวิธีแปรรูปอาหารจากปลาชนิดนี้ให้หลากหลายมากขึ้น และเก็บไว้รับประทานได้นานขึ้น เขาทำกันอย่างไร เราไปรับชมพร้อมกันเลยค่ะ
ในชุมชนของนักเรียนประกอบอาชีพประมง ปลาลูกเบ้เป็นแหล่งรายได้ในชุมชน ช่วงที่จับปลาได้เยอะสินค้าล้นตลาดก็สามารถนำปลามาแปรรูปโดยการตากแห้ง ซึ่งมีข้อจำกัดต้องอาศัยแสงแดดจากธรรมชาติ และกลุ่มผู้บริโภคมีน้อย หลังจากที่นักเรียนได้เรียนรายวิชาโครงงานอาชีพ ก็ได้นำปัญหามาปรึกษาคุณครู เริ่มหาวิธีการแปรรูปอาหารจากปลาลูกเร่และเพิ่มกลุ่มผู้บริโภคที่มีความหลากหลายในช่วงวัยมากขึ้นค่ะ
ปัญหาปลามีเยอะค่ะ จึงนำปลามาตากแห้งไม่ได้ เนื่องจากเป็นช่วงฤดูฝนไม่มีแสงแดด พ่อค้าคนกลางก็จะกดราคา ราคาตกต่ำ ทำให้รายได้ของหนูลดลงค่ะ ซึ่งจะเป็นปัญหาแบบเดียวกันทั้งชุมชนค่ะ ทำให้เกิดปัญหาทางการเงินในครอบครัวด้วยค่ะ
สำหรับโครงงานนะคะ โครงงานมหัศจรรย์ปลาลูกเร่สร้างงานสร้างอาชีพ ขั้นตอนในการทำโครงงานเริ่มจากการวางแผน วิเคราะห์ถึงสาเหตุปัญหาที่เกิดขึ้น และร่วมกันคิดค้นวิธีการแปรรูปปลาลูกเร่ผ่านกระบวนการปฏิบัติจริง ความท้าทายของโครงงานนะคะ มีอยู่หลายอย่าง เช่น ในการแปรรูปปลาลูกเร่เป็นข้าวเกรียบกะปิจิ้งจ้างปลาลูกเร่ต้องผ่านการทดลองสูตรผสมหลายครั้งกว่าจะได้สูตรที่คงตัวค่ะ และต้องอาศัยความรู้จากภูมิปัญญาชาวบ้าน ประการที่2นะคะ ปัจจัยจากธรรมชาติ เช่น ในช่วงฤดูฝนไม่มีแสงแดด ก็ต้องอาศัยเตาอบแทนแสงแดดค่ะ เป็นการนำเทคโนโลยีที่ใช้ในการแปรรูปทำให้สามารถผลิตสินค้าได้ตลอดทั้งปี เงื่อนไขสำคัญนะคะ ก็คือเงื่อนไขเวลา เนื่องจากเวลานักเรียนนะคะ จะมีเวลาที่จำกัด งานที่ปฏิบัติเสร็จไม่ทันเวลา เด็กจะต้องเสียสละเวลาในช่วงที่หลังเลิกเรียนเสาร์อาทิตย์ในการทำงาน และบางกิจกรรมก็ไม่สามารถปฏิบัติในเวลาได้ เช่น การออกตลาดในชุมชน การวางขายสินค้าที่ต้องการพัฒนาต่อ ในเรื่องของการออกแบบและสร้างบรรจุภัณฑ์ของตนเอง การเพิ่มช่องทางในการขาย และการต่อยอดบรรจุภัณฑ์ที่มีรสชาติ และรูปแบบผลิตภัณฑ์ที่หลากหลายค่ะ
ได้รับความรู้เกี่ยวกับกระบวนการทำงานอย่างมีขั้นตอนค่ะ และนำความรู้ที่ได้มาปรับใช้ในการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นจากการทำงาน ผ่านการลงมือปฏิบัติจริง จนเกิดเป็นความรู้ที่สามารถสร้างผลิตภัณฑ์เพื่อเพิ่มมูลค่าของสินค้าได้ค่ะ หนูจะนำความรู้และทักษะการเรียนรู้ครั้งนี้ไปใช้ในการแปรรูปปลาลูกเบร่เพื่อเพิ่มรายได้ในครอบครัวและขยายผลเกิดการสร้างงานในชุมชนค่ะ
นักเรียนได้เรียนรู้กระบวนการทำงานอย่างเป็นระบบ รู้จักการวางแผน แก้ปัญหาลงมือปฏิบัติได้เอง และที่สำคัญได้ค้นพบความสามารถของตนเอง เรียนรู้และต่อยอดอาชีพ สร้างรายได้ให้กับตนเอง ครอบครัว ชุมชน มีความภาคภูมิใจในผลงานของตนเอง ตลอดจนสามารถคิดค้นผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ สร้างสรรค์ผลงานต่อยอดในอนาคตได้ค่ะ
ในส่วนของการส่งเสริมสนับสนุนในสิ่งเหล่านี้นะครับก็คิดว่าลำดับที่1นี้เราก็จะตั้งเป็นทีมงาน ซึ่งผู้รับผิดชอบส่วนมากก็จะเป็นท่านศึกษานิเทศนะครับ เป็นทีมงานที่จะต้องมาสร้างการรับรู้นะมารับรู้เรื่องของการพัฒนาทักษะอาชีพตามโครงการ STEAM BCG นี้นะครับ หลังจากนั้นเราก็จะนำสิ่งเหล่านี้ไปสร้างการรับรู้ให้กับคุณครูที่โรงเรียนเพื่อที่จะนำไปใช้ในกิจกรรมการจัดการเรียนรู้ให้กับเด็กนักเรียนนะครับ โครงการส่งเสริมทักษะอาชีพเนี่ยเราก็ต้องใช้ตามหลักการของ BCG แล้วก็ในส่วนของวิทยาศาสตร์เทคโนโลยี และก็นวัตกรรมต่างๆนะครับให้คุณครูก็ได้รับรู้แล้วก็นำไปใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในโรงเรียน แล้วก็ลำดับต่อไปก็คงจะเป็นทีมที่ 1 เมื่อกี้นะครับก็คือทีมศึกษานิเทศเนี่ยจะต้องคอยกำกับคอยดูแลให้คำแนะนำแล้วก็ติดตามความก้าวหน้าความคืบหน้า หรือว่ายังไงก็แล้วแต่เขตพื้นที่ก็พร้อมที่จะให้การส่งเสริมสนับสนุนอย่างเต็มที่ครับ
โครงการพัฒนาทักษะอาชีพของผู้เรียนระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ผ่านกระบวนการเรียนรู้ STEAM BCG โดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เป็นโครงการนำร่องที่ได้นำเสนอตัวอย่างความคิดสร้างสรรค์ และการใช้ทักษะเชิงวิศวกรรม ทักษะการคิดเชิงคำนวณ ในการออกแบบโครงงานอาชีพของนักเรียนระดับประถมศึกษาตอนปลาย และมัธยมศึกษาตอนต้น ที่สอดคล้องกับบริบทท้องถิ่นทั้ง 12 โรงเรียนจึงอยากจะขอเชิญชวนท่านผู้ชม ติดตามผลงานตัวอย่างโครงงานของนักเรียนในคลิปต่อๆไปค่ะ